สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไทยนิยมครามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครนะคะ วันนี้กราบขออภัย เอฟ ซี สายบุญทุกท่านนะคะ ไม่มีไลฟ์สดเลย วันนี้วันที่ สามสิบนะคะ ไม่มีไลฟ์สดเลย คุณแม่ติดภารกิจนะ ไปข้างนอกเพิ่งเข้ามาตอนนี้สี่ทุ่มกว่าแล้ว แต่วันนี้ยังไงก็นอนไม่หลับถ้าไม่ถ้าไม่ได้แบ่งบุญนะ ถ้าไม่ได้แบ่งบุญไถ่โทษ วันนี้คุณแม่ได้โอนเงินไปทำบุญแล้วนะคะ ยอดเงินทำบุญห้า ห้าพันเก้าร้อยบาท กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี สายบุญค่ะ เดี๋ยวส่งสลิปให้คนที่โอนเงินให้ดูนะคะ ว่าคุณแม่โอนเงินไปแล้วจริงๆนะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปนาทีทองให้เลยนะ นาทีทองไถ่โทษไม่ได้มาไลฟ์สดติดแต่ภารกิจนะ ก็จะมาขายให้คุณแม่ถูกๆเลย ไทยนิยมครามสวยแม่สวยสกลนคร ผ้าอย่างดีราคาโปรโมชั่น คลิปนี้เป็นคลิปนาทีทองนะคะ เป็นคลิปนาทีทองรหัสกอที่เหลืออยู่ รหัสกอคุณแม่โปรโมชั่นอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท รหัสกอวันนี้คุณแม่จะมาโปรยท่านอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ เอฟ เลยนะคะ มีไม่เยอะ มีนิดเดียว มีไม่เยอะนะคะ มีไม่เยอะหมดแล้วหมดเลย ไม่มีให้ เอฟ อีกแล้วนะคะ สามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ก่อนจะเข้าสู่รหัส อ่ากอไก่นะ คุณแม่ขอรหัสขอไข่ก่อน รหัสขอไข่นาทีทองให้ หมดแล้วหมดเลย มีสามชิ้น มีสามชิ้นค่ะ มีสามชิ้นเท่านี้เอง ชิ้นละสองร้อยบาท อันนี้ อันนี้ ขอไข่สามนะคะ สองร้อยบาท นาทีทองให้เหลืออยู่สาม เหลืออยู่แค่นี้หมดแล้วหมดเลย ไม่มีอีก สองร้อยบาทนะคะ ใครจะ เอฟ เอฟ มาได้เลย ตอนนี้หลังจากที่คุณแม่ลงคลิปเสร็จปุ๊บ คุณแม่อยากจะจัดของอยู่ถึงหกทุ่มเลย เอฟ มาเลยนะครับ คุณแม่จะได้จัดของให้ เอ เขาเรียกว่า ขอไข่สิบแปด ก็เหลือหนึ่งชิ้นค่ะ สองร้อยบาท สองเม็ดนะคะ ให้เป็นนาทีทองไปเลย สีมะเหมี่ยวค่ะ เอ สิบ นะคะ ขอไข่สิบนะคะ สองร้อยบาท เท่ากับว่าวันนี้คุณแม่ให้นาทีทองสามชิ้นนี้ ชิ้นละสองร้อยนะคะ เอฟ มาได้เลยเหลือเท่านี้ค่ะ รหัสขอไข่หมดเท่านี้เหลือเท่านี้นะคะ ชิ้นละสองร้อยบาทค่ะ ต่อมารหัสกอไก่ กอไก่อย่างดีเลย กอไก่สิบสี่นะคะ กอไก่สิบสี่ ไม่มีไม่เยอะนะคะ มีนิดเดียว กอไก่สิบสี่ค่ะ กอไก่สิบสี่ค่ะ กอไก่สิบสี่ สามร้อยเก้าสิบบาท ไหมนักแด้อย่างดีเลยนะ ผืนที่หนึ่งมีไม่ถึงสิบผืนเลยค่ะ หมดแล้วหมดเลยค่ะ กอไก่รหัสกอไก่ ขายให้หมดลดให้สุดเลย กอไก่สิบสี่นะคะ ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลย ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ สามแปดศูนย์ สี่สามสามแปด กอไก่สิบแปดค่ะ ผืนนี้มีสามเม็ดนะคะ กอไก่สิบแปดค่ะ ผืนนี้มีสามเม็ด อันนี้ไม่ได้แยกขายนะคะ ผืนนี้มีสามเม็ดค่ะ ผืนนี้มีสามเม็ดนะคะ ต่อกันเลย ผืนนี้มีสามเม็ดต่อกันเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ผืนละคุณพ่อคุณให้หน่อย สี่ร้อยห้าสิบ หารสอง
โอ้สี่ห้าศูนย์
หารสอง
หารสองเป็นสองสองห้า
คูณสาม
คูณสาม หกเจ็ดห้า
หกเจ็ดห้าค่ะผืนนี้ หกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทมีสามเม็ดนะคะสวยมาก
ห้า
เอฟ ซี ท่านใดดูคุณแม่ เอฟ ได้เลยนะคะ ตัวนี้ ไม่มีรหัสนะคะสามเม็ดค่ะหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทค่ะสามเม็ดนะคะสวยๆเลยผ้าไหมดักแด้ ค่ะต่อมาค่ะรหัสกอไก่สามค่ะ ยกกันอยู่สี่ร้อยเลยนะแต่วันนี้ให้เป็นนาทีทองคลิปนี้เลย สามร้อยเก้าสิบบาทสวยๆเลยนะคะ สามร้อยเก้าสิบบาทรหัสกอไก่นะคะ กอไก่ กอไก่สามค่ะ เอฟ มาได้เลยนะคะสามร้อยเก้าสิบหลังจากที่คุณแม่ลงคลิปปุ๊บคุณแม่ยังอยู่ร้านอยู่ เอฟ มาเลยนะคะตอนนี้เลยคืนนี้เลยนะ กอไก่หกค่ะกอไก่หก กอไก่หกสีเป็นไหมดักแด้เลยนะคะสวยๆเลย กอไก่หกนะคะโปรโมชั่นท่านอยู่ที่ผืนละสามร้อยเก้าสิบกอไก่หกนะคะ คืนเมื่อวานยังยังขายอยู่สี่ร้อยห้าสิบนะคะแต่วันนี้ให้เป็นนาทีทองเลย สิ้นเดือนเมษายนนะคะปีใหม่ไทยนะ ลายโซ่เสน่หาบูยีนค่ะกอไก่แปดค่ะโซ่เสน่หาบูยีนนะคะ สามร้อยเก้าสิบบาทค่ะบูยีน ลูกตุ๊ก เอฟ ได้นะคะสวยมากสามร้อยเก้าสิบ สีบูยีนนะคะสีบูยีนคามค่ะคามไหมดักแด้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาโซ่เสน่หาค่ะ มีปุกปุยด้วยนะคะ ตัวนี้รหัสอะไรพ่อ ตัวนี้กอไก่ห้าค่ะ กอไก่ห้าสวยๆเลยนะคะสีม่วงค่ะกอไก่ห้าสามร้อยเก้าสิบบาทเป็นคลิปนาทีทองค่ะ เป็นคลิปนาทีทอง ต่อมาติดไว้พันสองนะ กอไก่สองศูนย์ค่ะ กอไก่สองศูนย์นะคะ สามร้อยเก้าสิบบาทค่ะ เอฟ มาได้เลยนะคะ กอไก่สองศูนย์ค่ะ สามร้อยเก้าสิบบาทไม้ดักแด้สวยๆเลยนะ ไม้ดักแด้สวยๆเลยค่ะ ต่อมากอไก่ กอไก่ในเหล้าขอขวดของเราขอควายข้าวนาขอคนครึ่งขังคนละข้างข้างฝางงงูใจกล้าจอจานใจดี สอสิ่งตีดังจอช้างวิ่งหนีชอกระเชอคู่กัน ผู้หญิงขวักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมผอพึ่งทำรัง ใช่ล่ะขอไข่อะไรเนี่ย สวยมากนะคะขอไข่ขอไข่สเก็ตทำผืนนี้ค่ะสามร้อยเก้าสิบ อ่า คุณแม่อรไทยรับได้นะสองผืนต่อกันเลย ผืนละสามร้อยเก้าสิบสวยๆเลยนะคะใครดูคุณแม่อยู่เอฟเลยนะคะให้เป็นนาทีทองเลยค่ะ ให้เป็นนาทีทองเลยตัวนี้สีม่วง สีม่วงเขียวมิ้นท์นะคะสวยๆค่ะมีสองผืนม่วงเขียวมิ้นท์ สวยงามมากเลยค่ะม่วงเขียวมิ้นท์ค่ะ ราคาโปรโปรโมชั่นนาทีทองสามร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ต่อมาเป็นหมี่ขั้นงามๆเลยนะ หมี่ขั้นงามๆเลยค่ะขอไข่ ขอกอไก่สิบเก้าค่ะ กอไก่สิบเก้า สามร้อยเก้าสิบบาทกอไก่สิบเก้าค่ะ กอไก่สิบเก้า สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะกอไก่สิบเก้า สามร้อยเก้าสิบบาท เอฟ ซี ดูคุณแม่อยู่ F มาได้เลยนะจ๊ะ F มาได้เลยโอ้สีเหลืองนะ สีเหลืองกอไก่เก้าค่ะ กอไก่เก้านะคะกอไก่เก้า โปรโมชั่นให้เลยคืนสุดท้ายวันที่สามสิบ กอไก่เก้าลายสเก็ตทำนะคะ กอไก่เก้ามีสองผืนค่ะซื้อไว้ตัดชุดสวยงามมากกอไก่เก้ากอไก่สิบห้าค่ะ กอไก่สิบห้านะคะมีสองผืนค่ะ กอไก่สิบห้ามีสองผืน กอไก่สิบห้ามีสองผืนค่ะกอไก่สิบห้ามีสองผืนนะคะ เอฟ ซี ท่านใด F มาได้เลยคุณแม่ลงคลิปแล้ว F มาเลยนะคะ กอไก่สิบห้ามีสองผืน ตัวนี้กอไก่อะไรจ๊ะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้กอไก่เจ็ดค่ะรวงพึ่งนะกอไก่เจ็ดนะคะ สามร้อยเก้าสิบบาทเป็นนาทีทองเลยนะคะ เอฟ ซี ท่านใดดูคุณแม่อยู่ F มาได้เลยนะคะกอไก่หนึ่งหนึ่งค่ะกอไก่สิบเอ็ด สวยงามมากนะคะสีเหลืองไผ่ สีเหลืองโอวัลตินกอไก่สิบเอ็ดนะคะสวยงามมาก สำคัญราคาก็ถูกมากๆด้วยนะคะสามร้อยเก้าสิบบาท หมดแล้วหมดเลยมีแค่นี้นะคะไม่มีท่าน F อีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่สวยไทยนิยมคำสวยกลับขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญค่ะ ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปด แม่สวยสกลนครค่ะกราบขอบคุณและกราบสวัสดีค่ะต่อจากนี้ก็จะได้เย็บผ้าแล้ว
แม่ บอกเมื่อกี้
โพงผ้า
A สองสาม
อะไรนะพ่อ
A สองสามศูนย์เพิ่มอีกสองผืน
ค่ะเดี๋ยวนะคะ จ้ะ
มีอีกค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญค่ะสวัสดีนะคะ